เขาใหญ่
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ
อ่า อืมข้ามถนนไปแล้ว อ๋อ น้องๆมาเอาผลไม้ที่ไหว้ไงนั่นไงเต็มเลย
อ๋อ ก็ว่าอยู่ผลไม้หัวหมู
เขาที่เขาไหว้อ่าน้องเขาก็ไม่ได้สนนะ น้องก็มาเอาแบบเฉยๆนิ่งๆเนี่ยเอาแบบเอาหมูเอาไก่
ระวังรถไปดิ
<laughs> แล้วก็มีมีคนไล่อยู่
ยังไม่ทันไหว้ไงเอาไปแล้วเหรอ
เออ ไหว้แล้วล่ะ
แล้วไล่ทำไมอ่ะ
มาเต็มเลย
เก็บเก็บเอ้ยนี่ไง
มาเต็มเลย
นี่ไง
อืม
อย่าไปใกล้นะ
โอ้นี่ไง
เอ้ยอย่าไปใกล้นะเดี๋ยวเขานึกว่าไปขโมยของเขา เนี่ย ฐานศึกเนี่ย
อืม
กินอะไรไปเรื่อย กินปูติดได้ไหมเนี่ย เขาจริงๆไม่สนใจหรอก แว่นนี่กับกิ๊กเนี่ย
ไม่เขาเขา น้องไม่น่าจะขโมยของนี่
ไม่เหมือนเขาพักการเหรอ
ใช่อันนี้น่าจะ มาเอาของที่ไหว้ เนี่ย
ก็แอบหวาดระแวงอยู่นะ
อืมเต็มเลย
เพิ่งเคยเห็นลิงลงมาไม่เคยมาไหว้หลายรอบไม่เคยเจอลิงลงมาเลย
อืม ก็น่าจะมีเอ่อ
อ๋อเนี่ยเขาคอยไล่อยู่ ฮะ นี่ดอกไม้ ระวังลิงเขาบอก ต้องถือเองนี่ถือคนแล้วเมื่อกี้กดอยู่ปะ
กดตลอด
ไม่เดี๋ยวเธอต้องถือแบบนี้ ไม่ไม่ มีชุดด้วยเหรอ นกนานาชุดด้วยเหรอ หลักสิบแล้วหลักหน่วย ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่มีชุดด้วยเหรอ
อืม
เอาละรูปแรก
เอาละ
เอาละ เอาละ เลขอะไรล่ะทีนี้
ขโมยถุงเท้าใส่
ไปจ้ะ นี่ เรามาไหว้
เป็นสิริมงคล
เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะที่เรามาวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปไหนต่อ
จะ
ไปไหนต่อ
ขี่เลาะเขาเขาใหญ่ไปครับ ไปเรื่อยไปอุทยาน แล้วก็ไปชมธรรมชาติ
นี่น้องลิงมา คอยมาเอาของที่เขาไหว้กัน แล้วมีคนคอยไล่
เหนื่อยไหม
เดินเนี่ยแหละจะปวดหัว
<laughs> โอเค
ไม่
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine.
อยู่กันที่ตอนนี้เราอยู่กันที่กันที่กันที่ไหนนะ กันที่ Flower Park Flower Park เขาใหญ่
ไอไอเดินอะไรนะ เดินดูบรรยากาศมาไม่มีปัญหานะ
ฮะ
พอลุงเมื่อยปุ๊บนั่งปุ๊บแหกปากปั๊บ
อะไร
ปุ้มมาเดินดูชมวิวไม่มีปัญหา พอลุงเมื่อยนั่งเนี่ยปุ๊บแหกปากเลย
ชื้นอะไร เปลี่ยนดิ
บรรยากาศดีนะ จริงๆอะ ถือว่า
อันนั้นดอกอะไรอ่ะ ดอกเก๊กฮวยเหรอ
อากาศดีมาก ไม่แดดออกแต่ก็ไม่ไม่ถือว่าร้อน
ไม่ไงมาแล้ว
ไม่ใช่ ยี่ใส่หมวกลุงก็มาปิดหน้าปิดตาใช่ปะ
ดูนะ มา
โฟมหนุนดีนะ
ดี
ดีว่ะ
มัน
อ๋ออ๋อชาลีไม่มา
เธอก็เลยเอาสักเลนหนึ่งสิ เพราะว่าไป
นี่ไง
อืม
อ้าวนี่ยังไม่ได้เข้าเหรอ
พ่อถ่ายตรงไหนก็ได้นี่เพราะว่ามันไอ้นี่ได้ใช่ไหม
ถ่ายตรงไหนก็ได้
ลบคน <laughs> ต้องใช้โทรศัพท์ที่กล้องอย่างเดียว ลบคน
ไม่แล้วก็ถ่ายตรงไหนก็ได้แล้วก็ใช้ตรงไหนก็ได้ ไม่ได้ถ่ายทานตะวัน
คนเยอะมาก นะ
เขากำลังถือ
แต่บรรยากาศดีนี่ทางเดิน มันจะเป็นคาเฟ่
ไม่ถ่ายตรงนู้นก่อนเลย
อันนี้ทานตะวันไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ มินเข้าก่อนนะ อะไรวะ มินเข้าก่อนนะแล้วมันอยู่ไหนอะ
ใคร
ไอ้มิน
ออกมาแล้วมั้ง ร้านกาแฟครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ของสวนดอกไม้
อยู่ตรงไหน กูก็อยู่ตรงหลังคา ที่สั่งกาแฟอ่ะ เอออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเห็นละเออ
ไม่ทำโค้ชถึงขั้น
ข้างในสวย อันนี้ก็สวยนะ
อืม
อ๋อตรงนี้ก็สวย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เข้า
ทำไมอ่ะ
ใช่ลูกเอาใส่หมวกมา มาใส่หมวกเร็ว
ดอกไม้สวยไหม
ทำไมอะเป็นไรอะไปซื้อน้ำปะ ลูกเป็นไรไปไปละ ไม่ได้ไปไหน
ขี้เกียจเดิน
โอ้โห
เนี่ยไปนั่งตรงในร่มไป
เราเองตัว
อยู่ข้างลงข้างหลังอะไรไปตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้
นู่น
ก็หนูจอดรถตรงนี้ตั้งนานแล้ว
กูมาจากข้างหลัง
ไหนรีวิวให้หน่อยสวยไหมคะ
ทำไมเป็นไรอ่ะ
เร็วๆ ออกกล้องหน่อยสิ
จะหาพี่ซอแต่พี่ซอกลับไปแล้ว
มีแต่พี่ปางหมุนหมุน
ลูกเอาตีนี่
โอ้ยน่าชิบหาย
มึงไปเอาลูกตกหรือเปล่า
เอาไว้
โอ้ย
แม่ไม่ได้เป็นห่วงแม่ไม่ได้เป็นห่วงลูก
โอ้ยมีที่เหยียบด้วยเหรอ
เออ ให้หลบคนมาเออเห็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่า
เขาให้ยืนด้วยเหรอ
ไม่เย็นไปแล้วอะ
แต่ว่ามันต้องเอาดิถ่ายให้เมียดิเมียยืนไปแล้ว
หายแล้ว
แต่พี่พี่ไปยืน
แล้ว แสดงว่ามันไม่โอเค
แต่พี่ไปยืนกับเมียไม่ได้นะเขาอีพัง
ไม่
แต่ว่าต้องไปทางนี้เว้ย
ตอนนี้กูเริ่มคันขาแล้วจะเดินออกแล้ว
นี่ไงบอกแล้วเตรียมมาพร้อมใส่ขายาว เป็นไงบ้างครับ
คะ อันนี้สภาพขากลับค่ะมันไม่เหมือนสภาพขามาใช่ไหม <laughs> ดีค่ะสดชื่นเริ่มเย็นอากาศดี
แดดร้อนแต่ก็เย็น
แดดไม่ร้อนแต่ว่าเรากลัวหน้าไหม้ <laughs> นี่แต่ว่าแดดลมละลมละ
มาเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ
บ่อผุดน้ำ
<laughs> บ่อน้ำพุด
เมเดินไปไหน
สวัสดีครับ มา มา อุทยาน เขาใหญ่นะครับ อ่าง
น้ำสายสอง
น้ำสายสอง สายสอน ไม่ใช่สายสอง สายสอน บรรยากาศชิวๆนะ บ้านเรามีแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยมีอ่างเก็บน้ำสีสวยๆ สวยมาก
มันมันเหมือนในเนี้ยอะไรนะ
ดูดี
นครนายกเหรอ
ปีกกัน แต่วิว วิวตรงนี้ก็สวยนะ แต่ตรงนู้นก็สวยนะ
ก็นั่งให้มันเปียก รองเท้าจะหล่นปะ โอ้แล้วมุมนี้รอดไหมเนี่ย
With the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh.
โกโก้
โกโก้
อืม ตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน จบทริปเขาใหญ่
จบ เอาเส้นทางมาฟัง เส้นทางเขาใหญ่ เผื่อคนยังไม่เคยขึ้นมานะ
อือหือ คนขึ้นมาเยอะแล้วแต่วันนี้อากาศดี เราก็จะเปิด มีแต่ป่า